แก๊งร่างทองผยองเดชซึ่งเดินทางมาที่งานนี้ การปรากฏตัวของพวกเขาสร้างความแตกตื่นให้กับฝูง people ปิยเลิศรู้สึกภาคภูมิใจที่รถในแก๊งของพวกเขานั้น โดนใจทั้งสาวแก่แม่ม่ายและสาวซำน้อยอย่างอุทุมพร ผู้ซึ่งมาพร้อมกับเกิบตีนเปิ่มสีดำ พื้นสีส้มขาวหล่อนใส่หมวกบินนี่ด้วยความมุ่งมั่นแม้อากาศจะร้อนจนหำแทบระเบิด หนึ่งในนั้นก็เป็นหำของไวยพจน์ผู้ซึ่งใส่กางเกงยางพรีเมียมสีน้ำตาล เขากระดิกเท้าเล็กน้อยแล้วก็ขยับขาเพื่อผ่อนคลายความร้อน แต่นั่นแทบไม่ช่วยอะไรเลย เขาได้แต่นึกในใจว่ากูใส่มาทำไมเนี่ย เพราะตอนนี้เหงื่อของเขาได้ไหลย้อยอาบมาตั้งแต่ บั้นเอวไหลผ่าน ร่องทวารพาดผ่านโคนขาแล้วไหลบ่าไปยังส้นตีน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เพื่อความพรีเมียมเหมือนกับรถของแก๊งร่างทอง ซึ่งนำทีมโดยคุณปิยเลิศ และนี่คือรถที่เติมเต็มความพรีเมียมด้วยสีทอง ซึ่งเป็นรถที่ทำให้ ไวยพจน์นั้นจะต้องยอมทุ่มทุนใส่กางเกงยางพาราที่เป็นยางเกรดพรีเมียมสีน้ำตาลให้คล้ายกับรถ ผมก็ได้แต่หวังว่าไวยพจน์คงจะทำประกันสังคังเรียบร้อยแล้ว